สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า แขวนให้นะ แม่ยกจะได้สงสาร โอนกันรัวๆน้ำตาจิไหล ปาด จิตรกรเอก มีรถ ให้ไปนั่ง หลบฝน วงแตกเหมือนคนอื่น ป่วยไม่ไปหรอก มันไม่ได้ใจแม่ยก ป่วยนั่งเอา บานประตูส้วม มาบังฝนซะงั้น เหมือนตอนร้องไห้ แล้วได้ฝาบ้านไม่มีผิด สุดยอดคอนเทนต์จริงๆป่วยกู หลังจากที่โพสต์นี้ ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นึกถึงตอนที่มันกินข้าวบนโถส้วมเลย แสดงเก่ง สุดยอดดราม่าเมียยิ้มร่าแล้วในใจ ชมผัวว่า โอ้ พ่อป่วย เหม็นสุดที่รัก ของเมีย ช่างไอเดียเยี่ยมเยี่ยมยอดอะไรป่านนี้ ทำให้เมียได้คลิป ที่แสนจะทำให้แม่ยก ใจละลาย ด้วยความสงสารป่วย สู้ชีวิตขนาดนี้ เอฟ ซี โอนแน่นอน น่ะโอนจงโอนมึงโอนให้ป่วยนะ พวกโง่ ฮ่าฮ่าฮ่า ติ่งโง่จงรีบ พ่อพระเอกน่าสงสาร ป่วยแสดงเก่งอยู่แล้ว คนมีบารมี เดี๋ยวก็มีคนโอนมาให้รัวๆแม่ยกถูกใจสิ่งนี้ อิติปิโอนอิติปิโอน เอฟ ซี จงโอนจงโอนจงโอนฮ่าฮ่าฮ่า เขาสร้าง เมนกันหรือ ทำตัวให้ เอฟ ซี เวทนา ให้ฟ้าผ่าลงกลางกระบาลสักที ทีนี้ล่ะ เอฟ ซี โอนตรึมช่วยค่าทำศพ อ้อนเงินล้าน แต่สงสัยจะครบกำหนดหรือแล้ว ทำไม อย่างมุ่งมั่น ทำแต่ส้วม ป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะโดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า นอกจากความจับจดของจำเลยสองผัวเมีย ไม่เคยทำสิ่งใดสำเร็จตลอดลอดฝั่ง โดยลำพังเลยสักครั้ง สร้างส้วม ทิ้งไว้แล้วก็ย้ายไปสร้างส้วมที่ใหม่ ไปเรื่อยๆ ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ไปหมด ไม่ว่าจะต้องหลอกใช้ใครบ้างไม่เว้นแม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองยังมีบางอย่าง ที่ทำให้อีฉัน ค่อนข้างจะมั่นใจว่าโครงการวังสองพญาของแต่นั้น เป็นคอนเทนต์ตบตา แม้ว่า จะพากันไปสร้างภาพทำพิธีไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่ปรับพื้นที่ และตั้งห้องน้ำ โรงครัวสำหรับยูทูบเบอร์ที่ไปช่วยงาน สิ่งที่เสริมความเชื่อว่าจำเลยสองผัวเมียกำลังตุ๋น เอฟ ซี จนเปื่อยได้รับการยืนยันจากปากช่อง ชัยชัย Channel นี่ล่ะ ว่าผังเมือง หาคำนี้มาก ที่สิบหกไร่เรียกเมือง จะ ต้องรอ เพราะแตนเสียดายมันสับปะหลังปลูกไปแล้วสี่เดือนจะรอเก็บเกี่ยวมัน แล้วก็ทำนาก่อน พอมีคนถามถึงที่จะตั้งลานพญานาค ชัย Channel ก็บอกว่าพลแตนจะดำเนินทีหลังตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ฉุกคิด ว่าการต้องไปซื้อที่มีโฉนด ก็เพื่อจะย้ายปาริจิต ซึ่งมีคำสั่งศาลให้ย้ายภายในสามสิบวัน นี่เวลาล่วงเลยมาโขแล้ว เหลืออีกไม่กี่วันจะครบกำหนดย้าย แล้วยังไม่รู้ว่าจะมีการยื่นขอชะลอคำสั่งย้ายหรือไม่ ยื่นแล้วศาลรับฟังไหม ดังนั้นสิ่งเร่งด่วน คือหาที่ให้ปาริจิต เมื่อได้แล้ว แถม พลแตน เมเนงสำแดงความมั่นใจว่า ได้แน่ด้วยการไปไหว้เจ้าที่ไถปรับลงหลุมส้วมกันแล้ว สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกน่าจะต้อง เป็น ทำที่ให้ปาริจิตมาลง ปาริจิตควรจะอยู่ทางด้านหน้าติดถนนดำ ที่เป็นสวนไร่มันสำปะหลังปัจจุบันแต่แตนกลับเสียดายจะรอให้เก็บเกี่ยวมันก่อน ถ้านับเวลาวงจรของต้นมันจะเก็บเกี่ยวได้หลังจากปลูกไป แปดถึงสิบสอง เดือน นี่ปลูกไป สี่เดือนแล้วนั่นคือต้องรออย่างน้อยอีกสี่เดือนถึงจะปรับที่รับปาริจิตได้แล้วศาลจะยอมชะลอคำสั่งไปถึง สี่ห้า เดือนได้หรือคะ ลองคิดดูสิคะแปลกไหม อีฉันถึงมองว่านี่เป็นคอนเทนต์ที่อาจจะตกลงไว้กับเจ้าของที่ แบบยืมที่เช่า ที่เฉพาะตรงเถียงนาจ่ายสักสองหมื่นแล้วจะแถมปรับที่ไถนา ให้ และทำสิ่งปลูกสร้างให้เพราะขนของเก่าที่สร้างต่อไม่ได้ จากวังเยี่ยมมาทำหรือไม่ก็จองจริงแต่ยอมเสียมัดจำเพราะได้มากกว่าเสีย อีกอย่างการมาปรับที่ หากมีความตั้งใจจริงจะปักหลัก ควรจะต้องคำนึงว่าจะมีบ้านน็อกดาวน์สองหลังที่สั่งไว้ แล้วมาลงที่ที่ปรับ ควรจะกว้างกว่านั้น เว้นพื้นที่ติดถนนซอยไว้เป็นที่ตั้งบ้าน ครัวกับส้วมอยู่ด้านหลัง แต่นี่ทำครัวกับส้วม ชิดมาทางถนน ถ้าบ้านมา ต้องถมทางหลังครัวหลังส้วมสร้างบ้าน เพราะลักลั่นแบบนี้แหละ มันเลยไม่สมจริง ถ้าเป็นแบบนั้น เป็นคอนเทนต์จริงๆล่ะ ก็งานนี้สี่คนเจ้าคิด แผนทำถึงมาก หลอกพ่อแม่ตัวเองทั้งสองฝ่าย หลอกยูทูบเบอร์ตัวเอง หลอก เอฟ ซี หลอกยันปาริจิต หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จริงๆก็คือรอ เอฟ ซี ซื้อให้ ถ้าไม่มี ก็ได้คอนเทนต์ ลงทุนไป ก็ยูทูบเบอร์ ส่วนตัวเองจับเสือมือเปล่า คอนเทนต์ล้วนๆ ถ้าคนมันคิดเป็น มันต้องหาบ้านให้ลูกมันอยู่แบบส่วนตัว ก่อนเป็นอันดับแรก จะไปอาศัยญาติอยู่นานๆ คิดว่าสักวันคงผิดใจกัน เพราะลูกมันขี้เกียจ ลูกใหญ่สาขยัน ช่วยงานพ่อแม่ตลอด ตลกห้องน้ำมันค่ะป้า เอามาตั้งไว้ติดถนน ดูแต่ละอย่างมันขัดกันไปหมด หนูถึงไม่เชื่อว่า มันจะ ปักหลักปักฐานที่นี่ มันแค่อยากเอาชนะคนอื่น หลอกคนทั่วประเทศ มันก็หลอก เอฟ ซี โง่ของมันต่อไปค่ะ ทางเรา ก็ดักต่อ ฮ่าฮ่าฮ่า บางที อดคิดไม่ได้ ว่าเขาจงใจให้จับโป๊ะ เพื่อจะได้มีการโต้ตอบ ให้เราเอามาเขียนแล้ว คนของเขาก็จะมองว่าเขาถูกรังแก อะไรทำนองนั้นค่ะ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ